สวัสดีพี่ๆน้องๆ พบกับคำศัพท์สามภาษา วันนี้ขอเสนอคำว่า teacher teacher ความหมายนั้นก็แปลว่าครูสอนนักเรียนให้มีความรู้จำให้ดีนะคะหนูๆ เราสะกดกันนะลองดู T E A C H E R
เรามาฟังอีกหนึ่งภาษา ภาษาจีนนั้นออกเสียงว่าเหล่าซือเหล่าซือหรือคุณครู คุณครู มาทบทวนอีกครั้งนะคะ เริ่มกันใหม่ทั้งสองภาษา ช่วยออกเสียงดัง ๆ ด้วยล่ะ
一二三四 teacher teacher 老师老师 teacher teacher 老师老师วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อน
แล้วมาพบกันใหม่อีกที
อย่าลืมนะคำศัพท์คำนี้จำให้ดีนะ teacher yo.